สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กองสลากนำทีมตรวจยึดไว้ตรวจหวยกล่อง 400 กล่องมูลค่า 28 ล้าน เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 20 มกราคม 65 ที่ห้องศูนย์ปฏิบัติการสถานีตำรวจภูธรวังสะพุงจังหวัดเลย ภายใต้การอำนวยการสั่งการของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ผู้บังคับการกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ซึ่งได้รับการประสานงานจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนำโดยนายทวีวุฒิบาทกาจิต รองผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ให้ช่วยทำการตรวจสอบจ่ายสลากของที่ทำการไปรษณีย์เอราวัณอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย ตามที่มีเรื่องร้องเรียนว่าพนักงานไปรษณีย์อำเภอเอราวัณมีพฤติกรรมลักลอบรวบรวมนำจ่ายสลากให้กับผู้ค้ารายอื่นโดยไม่ถูกต้อง จากการลงพื้นที่ตรวจสอบเพราะว่ามีการลักลอบนำจ่ายสลากตามที่ร้องเรียนจริง โดยมีกลุ่มบุคคลที่ไปรับสลากจากพนักงานไปรษณีย์เอราวัณโดยไม่ผ่านระเบียบขั้นตอนที่ถูกต้อง รวบรวมสลากจำนวนหนึ่งบรรจุลงถุงผ้าไปรษณีย์ออกทางด้านหลังไปรษณีย์แล้วนำไปขึ้นรถยนต์ที่จอดเตรียมไว้ เจ้าหน้าที่ตำรวจบก.ปปป.พร้อมเจ้าหน้าที่กองสลากที่เฝ้าสังเกตการจึงได้แสดงตัวขอเข้าตรวจสอบสิ่งของภายในรถของกลุ่มบุคคลดังกล่าวดังนี้ 1 รถตู้โตโยต้าสีบรอนซ์เทาทะเบียนนหนูขอไข่ 3536 เลย จอดอยู่บริเวณลานจอดรถด้านหลังใกล้กับที่ทำการไปรษณีย์ทราบชื่อผู้ขับขี่คือนายชัยสิทธิ์แยบสูงเนินอายุ 32 ปี และมีนางสาวปวีณาศรีนนท์สุขอายุ 26 ปีกับพวกอยู่ในรถโดยได้ตรวจพบสลากพร้อมกล่องไปรษณีย์จำนวนมากอยู่ภายในรถ ตรวจสอบแล้วกลุ่มคนข้างต้นรับว่าไม่ใช่เจ้าของสลากที่แท้จริง 2 รถยนต์มิตซูบิชิปาเจโร่สีบรอนซ์ทะเบียนขอไข่ลอลิง 5821 ขอนแก่นขับเข้าจอดในปั๊มน้ำมันบางจากสาขาเอราวัณทราบชื่อผู้ขับขี่นางกัญญาศรีบุรินทร์อายุ 43 ปีและได้ตรวจพบกล่องไปรษณีย์บรรจุสลากจำนวนมากอยู่ภายในรถ ตรวจสอบแล้วนางกัญญารับว่าไม่ใช่เจ้าของสลากที่แท้จริงเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือนำสลากที่ตรวจพบทั้งหมดข้างต้นไปที่สถานีตำรวจภูธรวังสะพุงเพื่อให้เจ้าหน้าที่กองสลากร่วมตรวจสอบและได้สอบบันทึกถ้อยคำบุคคลที่เกี่ยวข้องไว้เบื้องต้นแล้วซึ่งทั้งหมดได้ให้การรับโดยสมัครใจว่าได้ให้พนักงานไปรษณีย์เอราวัณทราบชื่อคือนายไพโรจน์หรือกล้วยอุตรนครกับพวกทำการลักลอบนำสลากออกมาให้โดยไม่ผ่านระเบียบขั้นตอนจริงและได้ให้ค่าตอบแทนคิดเป็นกล่องละ100 บาทกับทางพนักงานไปรษณีย์เอราวัณที่อำนวยความสะดวกนำสลากออกมาให้ จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการบันทึกรายละเอียดสลากทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้ว จึงทำการส่งมอบสลากทั้งหมดคืนให้กับผู้ครอบครองดำเนินการต่อไปนายทวีวุฒิบาทกาจิตรองผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่าจากการตรวจยึดลอตเตอรี่ทั้งหมด 400 กล่องหรือ 200,000 ฉบับเป็นเงินประมาณ 28 ล้านบาท เพื่อพิสูจน์เส้นทางลอตเตอรี่ว่าส่งให้ใคร และมีหลักฐานก็ทำการตัดโควต้าผู้ค้าลอตเตอรี่ออกไป เพราะผิดเงื่อนไขโดยยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาหรือจับกุม จากนั้นนำฉลากคืนเจ้าของต่อไป ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ